อ่าบรรยากาศสะพานสารสินครับ พี่ครับ สะพานนี้ใช่ของเดิมไหม
ค่ะสะพานเก่าค่ะ
สะพานดั้งเดิมเลยครับตอนนี้โอเคครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ
ตามแม่ค้าหน่อยครับ นี่ครับสะพานสารสินของเดิมที่เป็นตำนานนะครับ ตำนานรัก สารสินนะครับ ส่วนที่เราเห็นข้างบนสูงๆนี่คือสร้างใหม่นะครับ ยังไงพี่น้อง บรรยากาศดีเด้คนมาหาปลา มีร้านอาหารริมพานครับ น้ำใส เดี๋ยวผมพาไปเก็บภาพ พาไปเก็บภาพข้างบนครับสะพานเก่าฝนก็ตกเลยครับนี่ลุยฝนท้ายเลย ลงทุนขนาดครับ พอดีเอาของมาส่งลูกน้องแวะมาเรื่อยใกล้ครับ เป็นสะพานดั้งเดิมนะครับที่เล่าตำนานเรื่องความรัก ของคนสองคนนะครับ มันก็บ่มีหยังหรอกครับแค่ กีดกันเรื่อง ความจน กับคนรวยนี่แหละครับ ที่มันเอ่อบ่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่า คนทุกคนก็คือคือคันแม่นผมคิดผมก็ว่าเป็นคนคือกันนะครับ กีดกัน สุดท้ายเขาก็ได้แสดงความรักที่เป็นอมตะนะครับ ที่หลายๆคนฮู้กันนะครับว่า เขาสละชีพ ใช้กัน กระโดดลงน้ำนะครับคือในละครในหนังนะครับที่เขาสร้างเป็นเรื่องจริงครับ น้ำไหลแรงใสมากครับ แต่ก่อนจะเป็นถนนสองเลนนะครับนี่ เดี๋ยวนี้เพิ่นดัดแปลงเฮ็ดเป็นหม่องท่องเที่ยวนะครับ นั่นคือสะพานที่สร้างใหม่ ตัวนี้แท้ๆคือเป็นตำนานนะครับหลายคนบ่รู้ เราหาตกปลากันครับ โอ้คนตกปลาหลายครับ ใส่สีได้เยอะมั้งครับ สู้ขนาดเลยฝนก็ตก นี่คือสะพานข้ามเกาะ ไปภูเก็ตนะครับ สะพานดังสะพานเดิมครับ เดี๋ยวผมจะพางานขึ้นสะพานตรงนี้นะครับเขาดัดแปลงนะครับแต่ก่อนเป็นถนนเขาอาจจะตัดนะครับ สารสินครับ แห้งครับ โทษครับ สวยมาก น้ำเขียวเลยครับ สะพานเชื่อมเกาะ